เพื่อนๆทักถามเข้ามาเยอะนะครับว่า Powkiddy x39 x51 x70 นี่มันต่างกันยังไงครับ อันดับแรกก็คือขนาดหน้าจอนะครับ x39 Pro จะหน้าจอ 4.3 นิ้ว x51 จะหน้าจอ 5 นิ้ว และ x70 จะหน้าจอ 7 นิ้วนะครับ ต่อมาความคมชัดหน้าจอนะครับ x39 และ x51 หน้าจอของเขาจะเป็น IPS นะครับ หน้าจอคมชัด ส่วน x70 หน้าจอเขาจะใหญ่ขึ้นนะครับ จากความคมชัดจะไม่เท่าตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบเกมปลูกผัก Harvest Moon นะครับ เพื่อทดสอบความคมชัดหน้าจอ เกม Harvest Moon ก็เข้ามาตรงคำว่าไฟล์ หาคำว่าปลูกผัก Harvest Moon นะครับ ทั้ง 3 เครื่องเลยนะครับ เพราะ 3 เครื่องนี้เป็นระบบเดียวกัน ใช้งานเหมือนกันหมดเลย มาคำว่าไฟล์ แล้วก็มาคำว่าปลูกผักโดกระปองนะครับ มาให้ดูความคมชัดของเขาแล้วนะครับ ทั้ง 3 รุ่น ความคมชัดหน้าจอ เราจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่า 2 รุ่นนี้จะชัดกว่ารุ่น x70 รุ่น x70 ของเขาจะมีขนาดหน้าจอใหญ่นะครับ ความคมชัดก็เลยอาจจะจางๆลงไปหน่อย นะ สำหรับความคมชัดก็ 2 รุ่นนี้จะชนะรุ่นพี่นะครับ ส่วน x39 Pro ลำโพงจะเป็นแค่ลำโพงเดี่ยวนะครับ ส่วน x51 กับ x70 จะเป็น 2 ลำโพงคู่ ความคมชัดของลำโพง รุ่นนี้จะด้อยสุดนะครับ x39 Pro ลำโพงเขาอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนรุ่นพี่นะครับ เพราะเขามีลำโพงเดียวอาจบางทีก็อาจจะแตกๆหน่อย ถ้าใครชอบ จอชัดลำโพงคู่ก็แนะนำ X51 นะครับ ใครชอบจอใหญ่ก็ X70 ต่อมาเรื่องปุ่มกดนะครับนี่ครับ การปุ่มกด x39 Pro ก็มีปุ่มกดครบนะครับ ปุ่มเมนูปุ่มคันโยก แต่ปุ่มฝั่งนี้เขาจะไม่มีเหมือนรุ่นพี่นะครับ เห็นไหม ปุ่มตรงนี้นะครับ ส่วน x39 Pro ก็จะมีปุ่ม L1 L2 R1 R2 ช่องต่อทีวี ช่องต่อจอยนะครับ มีครบนะครับ ส่วน X51 เขาก็มีปุ่มครบนะครับ มีปุ่มตัวนี้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ปุ่ม L1 L2 R1 R2 ก็มาครบนะครับ สามารถต่อจอยต่อทีวีได้นะครับ ส่วน x70 นะครับ ก็จะเป็นรุ่นหน้าจอใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ก็จะมีปุ่มกดตรงนี้ก็ครบเหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นปุ่มต่อจอยนะครับ แล้วก็มีปุ่ม HD นี่ HDMI ต่อทีวีนะครับ ต่อหูฟังได้ทั้ง 3 รุ่น แต่รุ่นนี้จะไม่มีปุ่ม L2 นะครับกับ R2 จะมีแค่ L1 กับ R1 นะครับ สำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเกม Twisted นะครับ ที่ใช้ปุ่ม L2 R2 ก็อาจจะยังไม่แนะนำรุ่นนี้ หรือถ้าซื้อรุ่นนี้ไปก็แนะนำซื้อจอยเพิ่มนะครับ เกมส่วนใหญ่ของ PS1 90% จะไม่ค่อยได้ใช้นะครับ จะมีน้อยมากถึงจะได้ใช้ L2 นะครับ ถ้าอยากใช้ L2 L2 R2 ก็แนะนำ2เครื่องนี้นะครับ X39 กับ X51 สำหรับการรีวิวว่าเครื่อง X39 X51 X70 ต่างกันยังไงก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ